สวัสดีค่ะ รายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม วงเล็บ ห้า นะคะ ปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย เข้ากำไรสุทธิค่ะ เราจะไปกันที่ระบบนะคะ ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิก Workflow ค่ะ คลิกที่ปิดบัญชีนะคะ เราจะใช้สมุดรายวันทั่วไปค่ะ กด เอฟ สาม อุ้ยขอโทษค่ะ กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วกด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ เราจะใส่วันที่ค่ะ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ เดือนหนึ่ง ปี ห้าแปด ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ กดโอเคอีกทีค่ะ เราจะเลือกปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ เสร็จแล้ว ตัวเลขก็จะให้มาอัตโนมัตินะคะ โดยมีชื่อบัญชีเงินขายสดค่ะ เดบิต หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขายเชื่อ เดบิต หกหมื่นเก้าพันหกสิบ บาทค่ะ สินค้ารับคืนและส่วนลด เครดิต หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ซื้อเชื่อ เครดิต หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ค่ะ ต้นทุนขาย เดบิต หนึ่งหมื่นสี่สิบ บาทค่ะ เครดิต เงินเดือนและโบนัสพนักงาน สี่หมื่น เครดิต ค่าจ้างและค่าบริการ หนึ่งหมื่น บาท เครดิต ค่าน้ำประปา สองพันหนึ่งร้อย บาท ค่าไฟฟ้า เครดิต สามพันหนึ่งร้อย บาท เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ สองร้อย บาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เก้าร้อยสิบเจ็ดจุดสองหก บาทค่ะ และกำไรสุทธิประจำปีเดบิต สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองหก บาทนะคะ ต่อไปเราจะกด เอฟ สิบ ค่ะ เครื่องก็จะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ เราจะกด Yes นะคะ เสร็จแล้วออกค่ะ กด Yes ค่ะ